แล้วล่ะแต่ว่า ขอเวลา
สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล สิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมกุ้งนาง ควายงามเมืองพญาแลนะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ต่อไปไปทำความรู้จักกันเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว โอเค โอเค
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึงนิดนึงนิดนึง ยินว่าอันนั้นค่อย
เอาละนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล สิพาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมกุ้งนาง ฟาร์มควายงามเมืองพญาแล นะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ พี่ครับแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะ กุ้งนางควายงามเมืองพญาแล
ครับ
จ้ะก็ส่วนมากก็รู้จักกับดีเจกุ้งนางอะค่ะ
ดีเจกุ้งนางนะครับ
จ้ะ ทางวิทยุ
ทั้งคลื่นวิทยุนะครับ
จ้ะทั้งคืนวิทยุจัดรายการนำ
ครับ
ก็เลยมาเลี้ยงควายพร้อมเลี้ยงวัวพร้อม
ครับ
เอาทุกอย่าง <laughs> จ้ะ
เอาทุกอย่าง <laughs> นะครับ ควายแม่นี่ ชื่อว่าจั่งใดครับ
ซื้อ ทอแสงค่ะ
เจ้า ทอแสงเนาะครับเนาะ
ทอแสง
เจ้า ทอแสงที่ไปงานประกวดอยู่จังหวัดอุทัยล่าสุดเนาะ
ล่าสุดค่ะงาน เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะ
งานกระบือแห่งชาติครั้งที่
เออครั้งที่10แม่น
10นะครับ
จ้ะ
เจ้า ทอแสงนี่ อายุจักปีครับ
2 ปี 4 เดือนค่ะ
2 ปี 10 เดือนนะครับ
4 เดือน
2ปี 4 เดือน
จ้ะ
นะครับ เจ้า ทอแสงนี่เป็นลูกของไผ่ครับ
ลูกของเงินอุทัยค่ะพ่อเงินอุทัยแม่บุญตา
ลูกเงินอุทัย แม่เป็นแม่บุญตานะครับ
จ้ะ เงินอุทัยตอนนี้เงินอุทัยตอนนี้ก็อยู่เขาใหญ่
ครับ
อยู่กับนิลนีฟาร์ม
นิลนีฟาร์มครับ
จ้ะแล้วก็แม่เขาอยู่กับเสี่ยเต้ยค่ะ
ครับ
เสี่ยเต้ยอยู่ชลบุรี
ครับ
ค่ะ ก็เดิน หลายสนามอยู่
เดินหลายสนามแล้วกับส่วนใหญ่สิเป็นสายประกวดนะครับเนาะ
จ้ะก็ได้รางวัลอยู่ก็ได้ที่ละหลายแน่หน่อยแน่
ที่เลี้ยงควายเลี้ยงควาย ครับ
ได้ล่าสุดนี่ก็ได้ แกรนด์แชมป์แล้วก็งานบึงสัมพันธ์
อ๋อบึงสามพัน
ก็ ค่ะก็ได้แชมป์แล้วก็แกรนด์แชมป์
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
จ้ะแม่น
ได้แชมป์อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็
นี่ ค่ะ
มาได้แกรนด์แชมป์อยู่ที่จังหวัดอุทัย
ค่ะส่วน
นะครับ
ล่าสุดนี้ก็คือถ้วยพระราชทาน
อืมครับ
จากพระเทพ
ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะพี่เนาะ
ก็
นะครับ
ในระดับหนึ่งของคนเลี้ยงควายเนาะ
ครับ
เป็นรางวัลที่ใฝ่ฝัน
ครับ
ทุกค่ายก็ใฝ่ฝันอยากได้ครั้งหนึ่งก็อยากได้ถ้วยพระราชทานจังซี้นะก็
ครับ
ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่
ครับ
<laughs> ในระดับหนึ่งค่ะ
พี่มีการดูแลควายจั่งใดครับก่อนเข้าประกวดครับ
มันก็จะมี เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะไอ้โปรแกรมณที่นี้ก็คือแบบว่า
ครับ
การให้อาหารค่ะ
ครับ
การให้อาหารก็จะพิเศษขึ้นมากว่าปกติแน่ก็คือ
ครับ
เน้นปริมาณหลายขึ้นแน่จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ
อย่างอาหารข้นเราเคยให้ถ้วยหนึ่งถ้วย ต่อมื้อก็คือเช้ากับเย็น ก็สิเพิ่มมาเป็น2ถ้วย2โล
ครับ
เช้ากับเย็นจั่งซี้ค่ะก็เป็นมื้อหนึ่งก็เป็น4โลจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ
คือปกติถ้าโดยทั่วไปก็ให้วันละ2 กิโลเช้าโลเย็นโลจั่งซี้แหม
ครับ
แล้วก็ปริมาณก็คือ พวกหญ้าพวกหญ้าสดหญ้าแห้ง เราก็จะมี เพิ่มขึ้นมาตามปกติคือให้กินเอง
ครับ
ค่ะเพราะเฮาสิเข้าโปรแกรมประกวดเฮาก็มีป้อนแหน่จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ
ค่ะมีป้อนมีถ้าเขากินเองเขาก็กินน้อยเนาะ
ครับ
เฮาก็มีป้อนแหน่จั่งซี้ก็สิกินได้หลายขึ้นจั่งซี้แหมจ้ะก็ประมาณนี้อะค่ะ
อืมครับ ครับ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าค่ายอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแต่เราเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็
ครับ
ที่เสริมเข้ามาก็คือมีกล้วยค่ะมีกล้วยน้ำว้าจะให้กินทุกมื้อ
ครับ สมมุติว่าเดือนหน้าสิมีการประกวดเราต้องเตรียมควายเรานี่ก่อนอีกประมาณ2เดือนนะครับเนาะย้อนหลัง
อือฮึ มัน
หรือว่าดูแลมาตลอดเลย
จ้ะก็ดูแลมาตลอดเพราะว่า
ก็ต้องดูแลมาตลอดเพราะว่าควายเป็นควายสายประกวดนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ประมาณนี้
คือพวกนี้
ทั้งกรรมการ
ค่ะ
เพิ่นให้แกรนด์แชมป์เจ้าทอแสงนี่เพิ่นพิจารณาในรูปแบบใดครับ
ตอนแกรนด์แชมป์นี่เพิ่นจะบ่บรรยายเพิ่นจะบ่บอกเพิ่นจะบ่คอมเมนต์ควายเรา
อ๋อครับ ครับ ครับ
คือเพิ่นสิคอมเมนต์เฉพาะตอนแชมป์
ครับ
ตอนสิได้แชมป์เพิ่นสิคอมเมนต์ตอนนั้นแต่ตอนแกรนด์แชมป์นี่เพิ่นก็จะย่างเบิ่งย่างเบิ่งแล้วเพิ่นก็ตบตูดให้เลยแหม
ครับ อ๋อทางกรรมการเพิ่นพิจารณา
เพิ่นบ่ได้มาวิเคราะห์อีกแหมจ้ะ
ทางกรรมการเพิ่นก็พิจารณาให้เองเลย
แม่นค่ะ
อ๋อครับผม
ถ้าตอนวิจารณ์ก็คือตอนแชมป์ตอนรุ่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็คือเขาสิอยู่รุ่นฟันน้ำนมเพิ่นนี่
อยู่รุ่นฟันน้ำนม
เขาจะอยู่ จ้ะฟันน้ำนมคือหมายถึงว่าคำว่าฟันน้ำนมก็คือหมายถึงฟันยังบ่หลุดแหมจ้ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
จ้ะคือคนนี่ล่ะ
ครับ
คือแขวน้ำนมบ่ทันเหี่ยนั่นแหม
ผมขอเข้าไปเมืองไกลๆหน่อยเด้อครับ
ค่ะ
โอ้ยไงบ่ครับ พี่น้องครับ ส่วนสูงสูงเท่าไหร่ครับ
สูงตอนนี้50กว่านี่ล่ะพี่ก็บ่ได้วัด
ผมสูง170นะครับ
ค่ะ
พี่น้องครับ ตอนนี้เห็นผมบ่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใหญ่ไหมตัวเอง
<chuckles>
ใหญ่หักเนาะพี่
จ้ะเขาก็ยังสิใหญ่กว่านี้อีกหลายอยู่เพราะว่าแขวเขาบ่ทันได้เหี่ย
สิใหญ่ไปหลายอีกเนาะครับเนาะ โอ
แขวเขาบ่ทันได้หล่น
้ครับ
มันต้องฟันน้ำนมแล้วก็จะเป็นฟันแท้หนึ่งคู่ฟันแท้สองคู่ประมาณนี้น่ะค่ะ
ป้อมพี่ อืมครับ
ค่ะคือตอนนี้เขาก็ยังวัยยังน้อยถือว่าน้อยอยู่ก็ยังสิการเจริญเติบโตก็สิอีกหลายอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
สิเจริญพันธุ์ไปก็นี่อีกสิใหญ่ก็นี่อีกสิสูงก็นี่อีกเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นจ้ะ
ที่นี่ก่อนไปประกวดขนไอ้ลากจูงยังไงครับ เวลาขนใหญ่ขนใหญ่ไป
ก็จะมีรถค่ะมีรถหกล้อแหน่10ล้อแหน่พรรคพวกกัน
ครับ
ผู้เพิ่นมีรถมืออาชีพอะค่ะ
ครับ
ที่รับส่งประจำจั่งซี้เราก็โทรหา
อ๋อครับผม ครับ
เพิ่นก็ดีค่ะตามที่ใช้บริการมาก็ดี
ครับ
เพราะว่าเพิ่นดูแลให้ดีคัก
อืมครับ
จ้ะ แขวนอู่ไปนอนเป็นนำรถแล้วก็เอาสเปรย์คือจั่งถังฉีดยาเราน่ะ
ฉีด ฉีดน้ำ
จ้ะเอาฉีดน้ำ
ระบายความร้อน ครับ
ฉีดไปนำแล้วก็ ไปคนก็
ครับ
ผูกเปลไปนำจั่งซี้แหมจ้ะดีอยู่
ครับเพราะว่าระยะทางเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หลายร้อยกิโล
แม่น
ควายก็ต้องมีการเมื่อยการร้อน
ค่ะ
มีค่าลากจูงบ่ครับ
ก็มีค่ะมี
ค่าลากจูงมีเนาะครับเนาะ
จ้ะ ก็ใกล้ไกลแล้วแต่
ครับ
ระยะทาง
ครับ
พวกนั้นลงน้ำแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับทอแสง
ก็เป็นความใฝ่ฝันของแต่ละฟาร์มเนาะ
ครับ
ถ้าไปก็อยากได้รางวัลกลับมาจั่งซี้นะ
ครับ
ก็ได้ก็ดีใจ
ครับ
<laughs> ได้ก็ดีใจ <laughs> มันก็เป็นขวัญกำลังใจของคนเลี้ยงควายพัฒนาควาย
ถือว่าพี่กุ้งนางนี่เป็นนักล่ารางวัลก็ได้นะครับพี่น้องครับ
ก็บ่ถึงปานนั้นดอกพูด <laughs> ยังก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไปทุกฟาร์มเนาะไปทุก
<laughs>
สนามนะครับเนาะล่าสุด วันที่1 พฤษภา สิมีการประกวดควายอยู่แม่นบ่ครับ
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวผมก็สิต้องตามไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พี่นางเดี๋ยวไปยักตัวครับ
ก็ว่าสิเบิ่งก่อนเดี๋ยวถามพรรคพวกกันก่อนที่แน่ๆก็จะเอาเจ้าขุนไก่ไป
อ๋อจะเอาขุนไก่ไปเนาะครับเนาะ
จ้ะหรือว่าบางเทื่อก็อาจจะเอากาลเกตไปจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับผม
เบิ่งความพร้อมเบิ่ง บุคลากรก่อน
อืมครับผม
จ้ะพอไป งานอุทัยว่าหั้น
ครับ
บุคลากรบ่พอ เมื่อย
อ๋อครับบุคลากรบ่พอนะครับเนาะ
จ้ะเมื่อย
คนดูแลควายบ่พอพี่ส่วนใหญ่ที่เป็นคนดูแลเองส่วนใหญ่หลาย
ดูแลเอง มันก็ต้องมีผู้ช่วยแหมจ้ะสมมุติว่า
อ๋อครับ
จั่งควายไปอยู่จั่งซั้นเนาะมีคนตักน้ำให้มี
ครับ ครับ
คนป้อนหญ้าช่วยจ้ะประมาณนี้น่ะค่ะ
ป้อนหญ้าป้อนฟาง ครับ
แล้วถ้าคนน้อยมันก็เมื่อยนะรอบว่างหั้นน่ะควายสามตัวคนห้าคน
อืม ครับ
รู้สึกว่าจะเมื่อยพอสมควรห้าคนกับเจ้าของนะ
ครับ ที่ส่งเขามีสามโต
มีสามตัวค่ะอยู่งานบึงสาเอ้ยอยู่งานอุทัย
ครับ อุทัยนะครับ
มีทอแสงมีขุนไกรแล้วก็กาลเกต
ทอแสง อ๋อครับ
ตอนนี้ลงน้ำไปแล้ว
อ๋อครับ
จ้ะ
นะครับ5 นาทียัง โอเคครับ พี่ครับ ก็เอาเขาได้เลยครับผม
อยากลงน้ำด้วยนี่
อยากลงน้ำครับ
เห็นเขาลงนะมาเข้ามาก่อนเดี๋ยวตัวเองค่อยลง